บางที่เนี่ย ที่ผมเห็นเราผมตกใจเลยนะ ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนานแล้วแล้วชีวิตผมเคยพังจากการตามซิกแบบนั้นเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติว่าราคาตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ 3309เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย กราฟอะไรเนี่ย3309จริงเหรอ จริงดิจริงจริงแหละจริงแหละราคาปัจจุบันโอเค3311อันนี้ปิดตลาดไม่เท่ากันนะครับราคาเลยต่างกัน ช่างปัน แต่สมมุติว่ามันน่าจะ sell ลงสมมุติว่ามีคนให้ซิกแบบนี้ sell limit หรือ sell ก็ได้33115ถึง3320 SL เท่าไหร่ดีอ่ะ3330ไหม อ่ะ3330แล้วกันเลขสวย TP 1ดูนะครับ sell 3315 TP เท่าไหร่ดี3310 TP 1 TP 2 3300นะ เอ้ย3305ส่วนใหญ่เขาจะเอากันแค่500จุดอะ TP 3 3300นะทุกๆ500จุดอย่างเงี้ย TP 4วันนั้นผมเจอ15 TP อ่ะบ้าไปแล้ว นะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ TP 5 TP 6เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ เวลาชุดนี้โดน SL โดน SL เท่าไหร่ครับถ้าโดน SL ปกติถ้าเราเล่นไม้เดียวอ่ะเราจะโดน SL แค่ สมมุติเราเข้าที่3315 SL 3330คือโดน SL 1,500 จุด SL นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่า มี TP 6อ่ะ แปลว่าคุณต้องออกทั้งหมด6ไม้ ตรงนี้ถ้าคุณออก6ไม้ เวลาคุณโดน SL จริงๆคุณจะโดนเท่ากับ 1,500 คูณ 6 คือ 9,000 จุดครับนี่คือสิ่งที่คนให้ซิกไม่ได้บอกรายละเอียดคุณไว้ แล้วเวลาซิกนี้แพ้เขาจะบอกว่าวันนี้เราแพ้ 1,500 จุดนะครับ ความเป็นจริงคือ เวลาชนะเขาเอาพวกนี้มาบวกกันเลยตรงนี้500ตรงนี้ 1,000แต่เวลาโดน SL เขาทำอย่างกับคุณโดน SL แค่ไม้เดียวอ่ะ ตอนนี้คือความจริงที่ผมเคยชีวิตพังเพราะมันนะ เพราะการให้ซิกแบบนี้นะ แล้วถ้าคุณไปตามไม่เข้าใจเนี่ย คุณต้องออกให้ครบทุก TP ที่เขาตั้งนะ อย่างวันนี้บอกพาบวกทั้งหมด 5,000 จุดครับ แต่มี 5 TP อ่ะ เวลาโดน SL โดนเท่าไหร่ครับ 5,000 จุด RR ประมาณ1 ต่อ 1นะครับ ฉะนั้นวิธีการที่คุณจะตามมันนี้ กรุณาวางแผนแล้วคุณเลือกเอาแค่ TP เดียวพอ คุณเลือกเอาแค่ TP เดียวพอดูได้ตามซิกได้ คุณเลือกเอา TP เดียวพอแล้วออกไม้เดียว อย่าไปออกตามเขาครบทุกไม้ เพราะการมี 6 TP คือต้องมี 6 ไม้ ไม่งั้นชีวิตพังนะครับ ผมเคยพังมาก่อน ผมถึงเตือนไว้ แล้วจะสังเกตว่าทำไมผมไม่ให้ซิกแบบนี้ ผมจะให้แค่ตาม mm ปุ๊บ500 จุด ก็คุณก็กันหน้าทุนไป ถ้าใครจะถือต่อคุณก็ไปดูแนวต่อไปแค่นั้นเอง เคลียร์นะครับ ใครเคลียร์ภาพนี้ขอบคุณมากครับที่เคลียร์นะครับ หวังว่าทุกคนจะตามซิกอย่างมีสตินะครับ เพราะผมไม่ให้ซิกไง <laughs> หยอกหยอกแต่อันนี้คือความจริง มันไม่ได้ผิดนะครับที่เขาทำแบบนี้ มันไม่ได้ผิด เพราะว่าแต่ก่อนทุกคนก็เหมือนอะไรอ่ะ ถัวไม้ออกทีละไม้ออกทีละไม้ แล้วก็ถึงเวลาถึง TP ก็แบ่งปิดแบ่งปิด มันเป็นการเทรดในตลาดอยู่แล้ว แต่ณวันใดวันหนึ่งถ้าคุณเจอแท่งอำมหิตเซตอำมหิตแบบนี้ คุณ sell อยู่แล้วมันพุ่งขึ้นไปประมาณนี้ นี่ทีเดียว 4,000 กว่าจุด แล้วคุณ sell อยู่แล้ว SL คุณไกล คุณอาจจะพอร์ตแตกภายในช็อตเดียวหลังจากที่เก็บมาตรงนี้เรื่อยๆ ก็ได้ ฉะนั้นสุดท้ายมี SL ดีที่สุดครับ หรือเล่นแบบ risk per trade เล่นแบบตั้ง SL ไม่ได้ก็คือ SL ที่พอร์ตไปเลยจบ ทุกคนเคลียร์นะครับ ภาพนี้ผมไม่อยากพูดบ่อยนะ แต่พอดีหนึ่งมีนักเรียนผมมาบอกว่าโค้ชผมตามอันนี้มา ผมก็เลยเห็นเป้าตัวเอง ผมตั้งแต่วันนั้นผมก็เลยพูดเรื่องนี้มาทั้งในไลฟ์และในซูมนี้นะครับ ฉะนั้นระมัดระวังการตามซิกคนอื่นด้วย ผมถึงบอกว่านักเรียนผมควรจะเทรดเองเป็น ผมสอนให้คุณจับปลาเป็น ผมถึงไม่ให้ซิก